กินแม่
อย่าเฮ็ดว่าให้ลูกกูอันนี้นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนสุหมอสุบะพ่อพ่อก็สอนน้องแทนคือเก่าพี่น้องมามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันแกงไก่พี่น้องแกงไก่ใส่
เออตับตับนั่นแหละลูก
หุ่งพี่น้องมามาพี่น้อง
เออ
ตับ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 
สวัสดีพี่ตปลาลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องเลย
คนเกี่ยวกับยีนากับตัว
กินลูก
แรง
กินลูก
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เมื่อวานในต้มไก่พี่น้องมื้อในแกงไก่
อ่ะมีแต่มันอยู่ไก่พี่น้อง
เป็ดห้ากับเป็ดบ่ทันได้สุกพี่น้องเอ้ย
เอาบ่วงให้แม่ในกัน
เมนูเป็ดตัวนี้
ตลาด
มันชุบกระตักไปให้ป้าเนี่ย
แม่ลืม
ชุบปลาแจ่วเลยใส่แต่น้ำปลาเนาะ
หมูเห็นนะ
บ้าอยู่ว่างนี่
มันใส่ปลาแหลกมันจะไปกิน
ห้ามสิกินได้ได้ลูกอ่ะนะ
จับกินลูก
ลีกเอารถไถไปป้าเละลีกขี่รถไถไปป้าแล้วบ่ข้ามสิไปบ่พร้อมอ่ะ ไป
อย่าออกอย่าออก
ขี่รถจักรไปบ่
อย่าออก
ไปบ่น้ำเอิญบ่
ลูก
น่ะมาไล่ให้ลูกไปเลย
พี่มามานั่งนะแม่
น้องบอกเลยลูกกองแกล้งเลย
มามานั่งนะแม่พี่มามาจับนะแม่พี่ไว้ไหมมาพี่มาแม่มาพี่มาพี่นี่นี่มาพี่ลูกมาพี่มา
คนเข่งเนาะ
พี่มาพี่มาลูกมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันก่อนมาว่ากันก่อนนี่อย่างมา
ลูกคืน
มาว่ากันก่อน
มึงใส่เป็นนวดแล้วด
ตับนะคนเข่งเนาะตับนะคนเข่งเนาะ
บ่บ่
ำต้มเป็ดนี่ไหน
คนเข่งว่าตับนะ
ตับตีตับตีตับไปกินโลดตีตับนะ
มานั่ง
มาลูกมา
ใส่ซ่อมนะ
เออนะบวงใหม่เนอะ
ให้อากินน้ำเปล่า
ที่จับ
โอ้ยว่าให้หลานกิน
เด้อ
เอาถ้วยมาแกงเอา
ว่านก็แม่ให้กินเลยไปกินว่าน
มันเดี๋ยวกิน
เออมัน
แม่ได้ใช้อีกแหละลูกที่ได้อยู่โอ้ย
ลูกหลานจะบ่อยู่อยู่อยู่แต่ลูกโก๊กแกเลย
กินยังโชว์
มาแม่เอาให้ลูกมาแม่เอาให้แม่นี่นี่นี่
ลูกชายหลานมึงเด็กกินลูกชายโป๊กมึงเด็กกินมือบ้านกัน
มาจับลูกจับอืมจับลูกเออ
ให้อาเจ้าแล้วเนี่ย
บ่ทันใจดำดำ
เฮ้ยมาส่งแล้วมาแล้วบ่แม่นสิอยู่เลยได้
มันต้องยังจากเครื่องอยู่
เออดาวเครื่องมามา
จะเห็นอะไรบ้าง
มาไหนลงให้มาได้เฮ้ย
อ้าวลงมาแต่ว่า
ว่ามันบ่แดดเกี่ยวได้ลูก
แม่เฮาบอกให้ไปหน้าเฮามันจะได้พักถึง
มันบ่แดด
มึงได้ยินแต่เสียเหลียดกูเว้านะคนน่ะสิตกเบิดเดือนนี้
เฮ้ยจะเหลือจะยังไงนะ
อืม
มาหันขาครับ
วางเกียร์มันก็หนีบหนีบอยู่
ไม่ได้มาน้ำเสี่ยวเดียวนี่นะเสี่ยวบอกว่าเสี่ยวบ่มีผัวหาผัวให้เสี่ยวหน่อยเด้อได้ได้ได้เสี่ยวได้
จางไว้ก่อนเลยด้วยแม่
เอาเอามาตกเป็ดต่างๆเดี๋ยวไปแล้ว
พี่กี้เขาว่าโอ๊บพี่กี้เขาว่าโอ๊บ
กินแน่ลูกเขานะลูกเอ้ยบ่ได้กินเขานะเอาเอาบ่เฮ็ดเอาบ่เฮ็ดเอาบ่เฮ็ด
แล้ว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 
ปะโทรน้ำอีกแล้วเนี่ย
เอาเชือกมาเออเอาเชือกมา
ฮัลโหลเจ้าสบายดี ตับไม่อิน
ก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
ยัง
กินลูกกิน
ยังก็
ดี ก๋วยเตี๋ยว
กินน้ำปลาลุงลูกเห็ดตะวัน
อ๋อลงไปแล้วก็อีแม่
แล้ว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 
แล้วเลย
จะอินเมื่อใจว่าหงแง่ครับบ่เนาะ
ใจเอาไว้
อุ๊ยครับ
เอิญเอิญหาเชือกมาเอิญ
เชือกไม่ใช่ซิมี่นี่นะแม่
ถั่วแจ่วหวาน
ยืมก่อนแม่
เอามายังถั่วแจ่วหวานนี่นะ
นี่มันนะ
ตัวหนึ่งนะเอ้ยก๋วยเตี๋ยว
เชือกนี่
เออเชือก
ไปแล้วหญ้ามึงแหงบริกินข้าวเช้าแล้วหิวเลย
ให้บอกให้เรากิน ไปอยู่ผมอยู่ในหามนะ
เอาลูกไม่ใส่นี่ลูก
ไปซื้อกับเขาลงไป
มันคือถูกเรื่องเลย
แม่
น้อยนี่เขาอยู่ปอดมันอยู่เพื่อน
ไป
มาที่เขาอ่ะ อ่ะ
ฮอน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 ลวกปาก
เอามามา นี่แทนนี้เห็นมาไก่กู
นี่น้องวายไก่
เมื่อโลดเดี๋ยวเมื่อกับเมื่อโลดไปแม่
มาห้ามเลยไม่ใหญ่เด้อ อืมว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หายห้ามยุบ อืม
คนหนา
ไม่ใหญ่หายห้ามแห้งบ่
หายแล้วไหน หายแล้วไหน
แม่เบิ่งเด้อ
ลืมเบิ่ง
ก่อนเด้อ
เออไม่ใหญ่ให้ให้นะนะ บ่ลูก เห็นแน่น่ะ
เพื่อนมาได้ค่ะ
ไปเด้อสบายดีพี่น้อง ห้ามบ่ไปน้ำอาบ่
อย่ามาสร้างเวลาเวลาเด้อแทนเด้อ
ไปเด้อไปเด้อขี่รถนะ
ไปไป โอ้ยแกงหัว
ต้องขี่รถลงไปเลยเด้อเด้อ
เอาพ่อบนมีใครบนมีใครอยู่ที่ยัง เออ
ไอ้เจ๊ก็ขี่ไปก่อน
มึงกินแล้วนี่นะมึงกัดแล้วบ่
ยัง
บ่บ่
เอาเอาแม่ กูกำลังสิหยำเออบ่แม่นกูกำลังสิเอาเข้าปาก
อืม
กูกำลังสิเหยียบ
ถึงมาหา
หากินน้ำ ป้อนนะ ป้อนนะ
อ่า
กินยังก็ปากนะบ่
เอายิ้ม
เอาน้ำหลายๆเด้อ
ตักอีหลอบซองพี่น้องหมักอันหมักหุ่งหน่อยแม่เอาออกเอาออกร้ายแล้วหมักหุ่ง
มาหุงกับน้ำเอามาหลาย
เออหูจักหมักมาหุงกับน้ำนะแม่ก็สิใส่แต่น้ำลูกเอ้ย
ๆอืมได้
เจ้าหน้าก่อนแม่ชื่อบ่แกงไก่
จะมาหลายตักเกลือไหมเด้อพี่นาง เอาได้ปรุงเลยกินต้มเป็ด
ปรุง
กูเห็นนัว
เออแม่ให้เห็ดจางๆว่ะ
หอมจ้ะ
เดือแต่พอน้องแทนพี่น้องเอ้ย
เออเอาไป
เอามาไว้
อย่ามาตุ๊เซ็นเซอร์ขออีกเด้อ
แกงบานี้นะจิใจน้ำจิแกงหม้อใหญ่ๆพี่น้องหากบ่แกงไก่ได้สิแกงหม้อหุง
ใส่ไก่น้ำจักโตสองกระปั้นมันจะมีรสชาติ
แม่น่ะบ่มีบ่มีโต๊ะสั่งกับปั้นลูกเอ้ย
มีแต่เบิดแม่มาโลด
อืม
แม่บ่ได้เอาเอามาใส่
กูสิไว้เคาะลาน
แม่เอาได้กิน นั่นคือไม่อยากอันนี้
ลงไปดิซื้อเขาลงไปน้ำ
โอ้ย มาแม่เอาตัวนี้ให้มาแม่เอาตัวนี้เอาบ่อัน
ยังก็ติดต่อ
น้ำน่ะกินข้าวกันยังลูกอบ เมื่อวานน่ะปิ้งกบผักแต่ใส่ได้
อืม
เออไปนั่งใหม่ ลองโหลดอยู่แม่น้ำห้ามีกันยังปิ้งกบ บางมันนี้อบ
บัดมันว่านั่นว่าแจ้งมันบ่ว่านั่นคือบ่ว่า ถ้าว่านำคำได้น่ะแจ้งชัดเจน คือผู้ใหญ่แน่ว่า
อันทางขวบเมื่อหน้าน่ะก็น้ำลายพี่น้องเอ้ยเดียวนี่นะ
เขาอยากหู้ใครเป็นคนป่าน
อยากรู้มาแม่เอา
แรงลงไปหลัดเอาสอบย่อเขาออกมา
น้ำร้อน
มาพักก่อน
เออมา
มาแรง
เฮลิสัน นี่ปากดัง
มาดังแล้วก็ไปเปิดในหัวนะ
จะไปขวบทากู
ฮะ ความท่าขาม
ขามาจังไปขวบทาก็กระเลือง มันอ่างพันเหาะ
โกกระเลืองจ้ะโกกระเลืองเขานี่
ก็กระเลืองผุนเด้ ทางหัวขวบผม
ทั้งต้มเป็ดต้มไก่พี่น้องเออแกง แกงไก่กับต้มเป็ด น้องเอิญเพิ่นนั่นป้าเพิ่นมาซอย
ไม่เอาว่าเขา
เรียกมือ
เอาเอาควักควักปลาลุงมากินข้าวน้ำไว้ควักควัก เอิ้น เอิ้น เอิ้นไว้ไว้ เปิดกระชังนะ
เครื่อง ถุงมือนะ
อืม
คู่หนึ่ง ถุงมือ
สมือ
เอาสีฟ้าๆเด้อ
คู่หนึ่งเด้อ คู่หนึ่ง คู่หนึ่งเด้อ
เท่าแม่นำทุ่งมือเบิดขาดเบิดคู่หนึ่งเลยพี่น้องหน้าก็ยังบ่แล้วอยู่
ถุงมือขาดคู่หนึ่งอะถุงมือหมดแล้วพี่น้อง
ให้อาก่อนว่า
ก็อะไรวะต้องมือขาดคนหนึ่งต้องมือยังบ่แล้ว
หน้านั้นยังบ่แล้วถุงมือน่ะขาดคู่หนึ่งเลย
อืม
แน่เป็นหยังอ่ะ
หัวขาดมีแต่หัวขาวๆมื้อนี้
อืมข้าวหาอยู่ในหัวขา
มื้อนี้น่ะสองหน่อพี่น้องค่ะนะว่านนี่หน่อหนึ่ง น้องเอิญเห็ดดับ
ขับอะไร
กันกินไก่ประดับหัวขาพี่น้องเอ้ยจะสิเห็ดในใด
ลูกศิษย์แก่
กินข้าวจะไปแต่งห้างไก่ได้มั้ย
ตีนก่อน ตั้งมาตีนกิน
คนละทีมเป็นยังก่อน
บ้าบ่คาเค
กินโคลาตีนคาเค
นึกว่าเราก็กินตีนเดียว
กินอยู่แค่ตีนเดียวน่ะ
กิน
อืม ย่างบ่
ต้มว่านตีนเดียวกินเลยเด้
ต้มไก่เค็ม
เข้มรีนเมื่อวานนี่นะ
โอ้ยมันไก่ตัวน้อยแม่ก็เฮ็ดกินสีเข้มๆไว้เนาะพี่น้องมันจังบ่เปลือง
ดีเจเค็ม
เดี๋ยวสิหวนหัวลูกชายอยู่จักเทื่อ
ฮอดฮอด
อันนี้ก็ว่าสิต้มมันง่าย อีหยังเพราะว่า กลางเว้นน่ะแม่บ่ได้อยู่เที่ยง มีแต่มันน่ะเขามาเลาะขี่ใส่ กับไก่น้อยตัวนั้นแหละตัวอันน้องดีแท็กว่าให้แกงอันจะมาหุงแหละพี่น้องเอ้ย จำกระปั่นนะ
กินลูกกิน
แกงไก่สิพักกันแย่
ก็มากินแล้วไว้เลย เวลาสิพอนะ
สิเบิดเลย ของกิน
กินดีดอกนะ
ทำไมเอาไว้ไหมลูกเอาไว้เนาะเอาไว้กินกับผักเนาะ อืมเอาไว้
มา เอาจะกินมัน
อืม
น้องกินแล้วก็ก็ก็อย่ามือแม่
อ่าละอิ่มเลย
น้องกินแล้วน้องกินแล้ว นี่น้องอันนี้กินเขาอ่าน
เอาตุกหนึ่งแล้ว
อีหยัง
อ่าไม่เอา
ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ หามเอ้ยเพชรตะวันใช่ปะลุง
อันพี่น้องเอ้ยรุ่นเริ่มมื้ออื่นนะสิกินหยังอีก
อืม
กันเกี่ยวกับบ่แล้วน่าๆนะคือสิบ่ขาดมือกินไก่ดอกคือ
จูจูจู
มือจีปลากระป๋องแกงให้เสร็จ
โอ้ย แม่น่ะเกี่ยวเขาบ่ขาดลูกเอ้ย แม่บ่มากินปลากระป๋อง